อาหารเช้าของโรงแรมนะคะ น้ำส้มแพนเค้กชีสแล้วก็เบเกอรี่อยู่ในนี้ มีชากาแฟครบเลย หอมมาก นี่เบเกอรี่นะคะ ชีส อย่างดีเลย เขาก็จะมีอยู่ในตู้ฝั่งนี้นะคะ เพราะช่วงนี้โควิดจะไม่มีการไปทานข้างล่าง อาหารก็อยู่ในบล็อกตู้ตรงนี้ เต็มเลยนะคะ มีข้าว มีอาหารแบบเวฟร้อนแล้ว ไส้กรอก ผัดไทย กุ้งสด ก๋วยเตี๋ยวครบเลยนะคะ อาหารโรงแรมชั้นดีอย่างนี้เลย น่ากินมาก ช่วงโควิดนี้ก็ทานอย่างนี้กันไปก่อนนะคะ น่ากินเบรคฟาสต์ของโรงแรมน่ากินทุกอย่าง ผัดไทยกุ้งสดก็น่ากินมาก มาหม่ำกันนะคะทุกคนนะคะ ชีสน่ากินมาก บรรยากาศดีนมกาแฟ อันนี้อะไร ข้าวไข่เจียวก็ยังน่ากินเลยชอบมาก <laughs> น่ากินทุกอย่างเลยนะคะ มาหมั่นกันค่ะทุกคน